มวยคู่ค้ำของรายการศึกเพชรวิทยาครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับประจำวันพุธที่3พฤษภาคม60โดยโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงวิทยาเพชร40,000ครับ ยอดนี้เก็บได้ 2,183,000 บาทชาวต่างชาติ151คนครับ มาดูทางด้านของทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์นะครับ ร้อยเอกพิชิตเกษรมาลาครับถอดมงคลให้ ยังติดทหารอยู่นะครับยังไม่ปลดประจำการครับ1ปีไปแล้วครับยังเหลืออีก1ปีครับเจอกับยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์นะครับ นักชกจากอุดรธานีครับเจอกับ ปราจีนบุรีครับ ถีบขวาครับทักษิณเล็ก โอ้ย กระแทกหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายแข้งขวา เอาโอ้โหปลายปลายเท้าครับปลายปลายเท้าครับถึงกระเซครับทางด้านของทักษิณเล็กโอ้แข้งนี้ดึงหลบไม่พ้นนะครับ เกือบซวยครับ โอ้โหไม่ได้ซวยคนเดียวครับพาผู้โดยสารซวยไปด้วยกรรมการณรงค์รวมจิตกรรมการผู้ชี้ขาดครับถีบซ้ายไหมครับทักษิณเล็ก ต่างศึกต่างสายนะครับทักษิณเล็กนี่สายศึกของทรงชัยครับส่วนยอดพนมรุ้งก็จิตเมืองนนท์ครับ เตะหลุดเจอแข้งขวาเกี่ยวแล้วก็ล้มไป ยกนี้นี่ปล่อยตัวมานี่เรื่องของตลาดหลักทรัพย์นะครับอยู่ที่ทางด้านของ ยอดพนมรุ้งนะครับต่อ19หายไปนานนะครับทักษิณเล็กหายไป4เดือนนะครับหลังจากที่เอาชนะเพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิตมาครับ เมื่อ24ธันวาคม59ครับ ส่วนยอดพนมรุ้งเองก็เพิ่งจะแพ้เพชรมรกตวสังประภัยนะครับเมื่อ6เมษายนที่ผ่านมาครับเรียกว่าชกเดือนต่อเดือนเดือนชนเดือนทีเดียวครับหมดยกที่3ครับ และแพ้แบบแผลแตกกลางหน้าผากครับเบิกด้วยครับ ก็ต้องพิจารณากันหลายอย่างนะครับ บรรดาเซียนมวยทั้งหลายครับเอาละครับยกที่4ครับ ลุยต่อครับเดินเร็วกว่าเดิมนะครับทางด้านของยอดพนมรุ้ง ตลาดหลักทรัพย์นี่ต้องบอกว่า ไม่เป็นใจให้กับยอดพนมรุ้งแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ที่ยอดพนมรุ้งนะครับขออภัยครับ 2-1 ครับยังมองว่าแม่ยกนี้น่าจะตีอยู่ครับ ทักษิณเล็กก็ทรงถอยด้วยครับ ออกอาวุธแข้งซ้ายได้สวยงามก็จริงนะครับแต่ว่าแกก็ถอยครับ เตะแล้วถอยเตะแล้วถอยครับ เป็นคนเดียวแหละครับที่เจอกับแสงมณีและแสงมณีไม่เคยเอาชนะได้เลยครับ เรียกว่าเตะขาดท่อนมาทุกครั้งนะครับในการเจอกับแสงมณีครับ งูเหลือมเจอเชือกกล้วย เก่งกับใครก็เก่งนะครับทักษิณเล็กนี่ถ้าเกิดแพ้หลุดลุ่ยไปนะครับ อยากแจ้งเกิดเจอแสงมณีเลยครับไม่มีแพ้ครับ เดินครับแข้งซ้ายครับทักษิณเล็กเนี่ยครับซ้ายแล้วคาแล้วถีบขวาครับถีบซ้ายก็ได้ ถีบทั้งขาหน้าขาหลังถีบหมด ยังตีไม่ได้ครับทางด้านของยอดพนมรุ้ง เตะซ้ายหลุดอีกครับ แข้งขวาได้ครับ ในครับโอ้ในก็ตีได้เบาๆครับ เดินครับยอดพนมรุ้ง ทักษิณเล็กดีดซ้ายมาครับ โยนเข่าขวาสวยงามครับแม่เสียบกลางอกเลยครับแต่ว่าทางยกทำได้เท่านี้หรือเปล่าครับ เพราะว่ายังตีเขาไม่ได้เลยนะครับยกยกยกแล้วครับ ดีขึ้นมาแล้วครับแบบนี้ ต่อเนื่องครับ ต้องต่อเนื่อง แข้งซ้ายของทักษิณเล็ก ยอดพนมรุ้งแข้งขวาครับเสียบเข่าซ้าย กรรมการแยกครับณรงค์จิต เนี่ยขยับจะถีบไม่ถีบเอาเตะหลุดครับ เสียทรงเล็กน้อย ถีบขวาครับทักษิณเล็ก ยอดพนมเตะไม่โดนครับเจอแข้งซ้าย และก็ในก็ตีไม่ชัดเจนครับแบบนี้ ใครๆก็มองนะครับว่าแหมเสร็จยอดพนมรุ้งแน่นอนแต่ตอนนี้นี่ คิดผิดคิดใหม่แล้วนะครับ เนี่ยครับหลักเหลี่ยมฝีมือครับทักษิณเล็ก คือมีแข้งซ้ายอย่างเดียวก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นซ้ายที่มีคุณภาพครับหมดยก4ขึ้นยก5นี้เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นทางด้านของทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์นะครับพลิกมาต่อ 3-1 เลยครับ เอาละครับต้องเดินเร็วกว่าเดิมนะครับ เอาละครับเร่งมาครับยอดพนมรุ้ง คือทักษิณเล็กก็อย่างที่เรียนไปว่าอืดแน่นอนแล้วครับหายไป4 เดือนนี่มันมีผลครับ คือนักมวยเองก็คุยกับผมก่อนชกแล้วว่าแหมจริงๆแล้วอยากได้โปรแกรมการชกอย่างต่อเนื่องแต่ว่าหาคู่ชกไม่ค่อยได้ครับ ไฟต่อไปก็เจอกับตัวนี้ครับ ถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ตามครับนี่ครับแข้งซ้ายเจอขวาของยอดพนมรุ้ง โยกเข้ามาครับ แข้งขวาเจอแข้งซ้ายถีบไว้ เดินไป เดินไป ตีขวาครับ ดูแกยกบังเปะปะไปหมดแล้วครับ นี่คือวิธีชกของทักษิณเล็ก ยอดพนมรุ้งก็ต้องงัดกลยุทธ์ของตัวเองมาครับเพียงแต่ว่ามวยเข่าตียังไม่ถนัดถนีนัก เดินจริงนะครับแต่ว่าเดินเข้าไปโดนแข้งของทักษิณเล็กด้วย เขี่ยขาหน้าอีกแล้วก็มารวบเผาเวลาเอา ล้มลงไปครับอยู่ด้านล่าง ล้มบ่อยๆไม่ดีครับนี่จะลุกช้าเหมือนกันครับ ทักษิณเล็ก กองเชียร์ก็โบกให้เดินแล้วครับเห็นลุกช้าโบกให้เดิน พอลุกได้แล้วเตะได้ครับทักษิณเล็กแข้งขวาไป2แข้งครับยอดพนมรุ้งผ่านไม่ผ่านแล้วครับตอนนี้เสียบซ้ายไป ทักษิณเล็กก็ขยันนะครับเสียบเข่าโต้ โยนเข่าขวาครับยอดพนมรุ้ง ตีขวาครับ ไม่ชัดเจนพยายามจะกระชากมาไม่ได้เหน็บขวาไปเจอซ้ายโต้ ก็เร่งกันใหญ่แล้วครับข้างล่างครับอ้าว แข้งขวาครับทักษิณเล็กเอาล้มลงไปอีกแล้วครับ โอ้ เนี่ยครับ ดูฮะลุกช้าเลยนะครับ ทักษิณเล็ก แข้งซ้ายครับแต่พอลุกมาแกก็เตะได้ครับ เจอแข้งขวาของยอดพนมรุ้งครับ หมดยกครับโอ้ล่อตายครับ โอ้ยอดพนมรุ้งก็มั่นใจว่าน่าจะแซงได้ครับส่วนทักษิณเล็กก็มั่นใจว่าตุนไว้เยอะ โอ้โหมวยคู่นี้ ถ้าเกิดต่อเวลาไปอีก30วินี่เสร็จนะครับ แต่ไม่มีการต่อเวลาครับ ไม่เหมือนฟุตบอลครับมวยไทยครับทักษิณเล็กครับ ถ้าเกิดบอกว่าต้องกินบุญเก่าก็คงจะไม่ผิดนักนะครับ โดยเฉพาะแข้งซ้ายทำงานดีครับยอดพนมรุ้งก็แพ้ไปแบบแหมเจ็บใจตัวเองเหมือนกันครับยอดพนมรุ้ง ขึ้นมาใครๆก็มองว่าใสครับที่ไหนได้ครับไม่ใช่ใสแบบตาตั๊กแตนครับแหมออกแนวขุ่นมัวไปเลยครับ ทักษิณเล็กครับยังโชว์ฟอร์มต่อเนื่องครับขอชกต่อเนื่องด้วยฮะเจ้าตัวบอก